ครับสวัสดีครับพี่น้องอยู่กับช่อง YouTube อยู่กับช่องตาล Channel ครับเข้ามารับชมแล้วก็เริ่มกดติดตามกันเด้อครับเด้อ ฝนตกครับพี่น้องเป็นข้อดีครับ อืม มืดไหมอีกแล้วครับคุณผู้รับเหมาไร่ไงเป็นข้อดีของชาวนาครับพี่น้อง ไถมาได้ครับกลับบ้าน <laughs> นี่ครับขึ้นมาได้ครึ่งทางแล้วครับเปียกเมื่อแล้วครับพี่น้อง ผมเปียกเมื่อแล้วครับ หนาวครับกลับบ้านตกแห้งอยู่ครับ อันนี้ก็สิเป็นแถวนาโคครับพี่น้องนาทงอยู่ข้างหลังผม ผมขับมาได้พุ่นละ นี่ครับกำลังไม้ครับฝน เป็นข้อดีครับข้อดี เห็นเห็นบ่ครับอัน เมื่อไหร่ว่า มาว่านครับมาว่านบ่ได้ถ่ายเบิ่งเมื่อวานบ้านเขาเจ้าของครับ สุบพอดีครับพี่น้องเอ้ย ดีครับพอดีเลยครับบ้านเดียว สบายใจแล้วครับ มันก็ปลูกเสร็จแล้ว อันนี้ข้าเจ้าเพิ่นยังบ่ไถเลยครับ บ่แม่นเพิ่นสิรอวันเดือน หน้านี่บ่วันที่ห้าที่สิบนี่บ่แค่นี้ ปีนี้ ในจังหวัดของอำเภอนี่ผมลำ ผมลำก่อนหมู่ครับหว่านก่อนหมู่เลยนะปี เพราะว่าเขาว่าฝนมันสิดีครับปีนี้มันสิมา ก่อนครับ ก่อนต้นปี นี่กำลังขับรถกลับบ้านครับพี่น้อง หนาวครับบ่ไหวแล้วก็มันเป็นดิน อันนี้มัดไถรับจ้างเพิ่นครับอันมันเป็นดินเหนียว ย่าน อันนี้มันย่านเฮ็ดบ่ดีมันก็เลยผมก็เลยเซาก่อน บ่ฟ้าวครับไปเรื่อยๆ กำลังมาอีกครับข้างหน้าข้างหลังก็มีครับฝน ฝุ่นตกแล้วพี่น้องเห็นบ่ ฝุ่น ตามหลังมาฝุ่น เปียกยอดครับ จังไงก็ฝากกดติดตามกันเนี่ยเด้อพี่น้องเด้อ หอดเวลาทำนาผมผมคิดว่าประมาณสัก สองอาทิตย์พี่น้องแถวนี่ แปนมืดครับ รับรองก็ไถมืดครับนี่แถวนี้ ประมาณสักสองอาทิตย์นี่เขาไถแล้วแล้วก็หลังจากนั้นก็เขาก็สิวานพี่น้อง วานครับวาน วานเจ็บทุกเจ้าอ่ะ ผมกะว่านี่หลังวันที่ยี่สิบนะ เนี่ย อ่ะทั้งใจแล้วผมขอตัวขับรถกลับบ้านก่อนเลยพี่น้องเด้อสามนาทีกับพอแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ก็จังใจก็ฝากกดติดตามด้วยเด้อเดี๋ยวมือไถจะซื้อมาถ่ายมึง ตกแห้งครับ เจ็บชั่วโมงเลยครับ เขากำลังงอกพอดีในช่วงนี้อันนี้ก็ไถแล้วครับ อ่าอย่างไรก็ฝากไว้ตามเด้อขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับสวัสดีครับพี่น้องทุกคน <laughs> สวัสดีครับ